อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์สอง ลำดับ ที่ แปดสิบเก้า คลิป EP แปดสิบเก้า พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์ภาคสอง ขอนอบน้อม พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สี่ นิสักคียกัน ท่านทั้งหลายธรรมคือนิส นิสักคียปาจิตตีสิบสิกขาบทเหล่านี้ มาถึงวาระที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อๆตามลำดับ หนึ่ง จีวรวรรค หมวดว่าด้วยจีวร สอง ปฐมกะ ปฐมกฐิน สิกขาบท ว่าด้วยกฐินเดาะข้อที่หนึ่ง เรื่องพระฉัพพคี สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยห้าสิบเก้า สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ โคตมะกะเจดีย์ เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงอนุญาตไตรจีวรเพื่อภิกษุทั้งหลายแล้ว พวกภิกษุฉัพพะฉัพพคีกราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตไตรจีวรแล้ว จึงเข้าหมู่บ้าน วงเล็บ ไตรจีวรคือ อัตรวาสก วงเล็บผ้านุ่ง อุตราสัง อุตราสง วงเล็บผ้าห่ม สังคติ วงเล็บผ้าห่มซ้อนนอก วงเล็บสองทับสี่ร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าวงเล็บ พระวินัยมหาวิภังค์ สี่ นัสสคียะ โดยครอบครองไตรจีวรสาหนึ่งไตรอยู่ในอารามอีกหนึ่งไตร สรงน้ำอีกหนึ่งไตร บรรดาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอาย มีความระมัดระวังใฝ่การศึกษา พากันตำหนิประณามโพธนาว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงทรงอติเรกจีวรเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิ พวกภิกษุ ฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถาม พวกภิกษุ สัพพัคคีว่าภิกษุทั้งหลาย ทราบว่า พวกเธอทรง อติเรกจีวรจริงหรือ พวกพระฉัพพัคคี ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกเธอทรง อติเรกจีวรจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำไฉนพวกเธอจึง ทรง อติเรกจีวรเล่าโมฆบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสขึ้นขึ้นยิ่ง ขึ้นเลย ที่จริงกลับจะทำคนที่เลื่อมใส ก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง พระบัญญัติ สี่ร้อยหกสิบ ก็ ภิกษุใดทรง อติเรกจีวรของ อาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ วงเล็บ หมายเหตุอติเรกจีวรคือผ้าส่วนเกินที่เขาถวายภิกษุเพิ่มเข้า มาจากที่ การอธิษฐานเป็นไตรจีวร สองที่แปลว่าต้องอาบัติปา อาบัตินิสสัคคียปาจิตตีนี้ เป็นไปตาม ในอธิบายแห่งอลวกถา อลลตกถาว่า นิสค คิยังนิส ว่า นิส คิ ยะปาเจติ ต้องอาบัตินิสคิยะปาจิตตี คือจีวรเป็น นิสคิยะ ต้องสละ ภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติปาจิตตีวงเล็บ สองทับ สี่ร้อยหกสิบสองและสี่ร้อยหกสิบสามทับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคหนึ่งร้อยแปดสิบหกวงเล็บ กัน หนึ่งจีวร หนึ่ง ปฐมกฐินสิกขาบท พระอนุบัญญัติ เรื่องพระอานนท์ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สมัยนั้นอติเรกจีวรเกิดขึ้นแก่ท่าน พระอานนท์ท่านต้องการ จะถวายจีวรอติเรกนั้นแก่ท่านพระสารีบุตร แต่ท่านพระสารีบุตรอยู่ที่เมือง สาเก สาเกตที่นั่นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วว่าภิกษุไม่พึงทรงอติเรกจีวร ก็อติเรกจีวรนั้นเกิดขึ้นแก่เรา เราต้องการกระจายจีวร ถวาย ให้ท่านพระสารีบุตรแต่ท่านอยู่ที่เมืองสาเกตเราพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระ ผู้มีพระภาคตรัสถามว่าอีกนานเพียงไรสารีบุตรจะกลับมา พระอานนท์กราบทูลว่า อีก เก้าหรือสิบวันจึงจะกลับมาพระพุทธเจ้าข้า ทรงอนุ ทรงอนุญาตอติเรกจีวรลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมิกถาเพราะเรื่องนี้เป็นเหตุ เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ทรงอติเรกจีวรได้สิบวันเป็นอย่างมากแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง พระอนุบัญญัติ สี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อจีวรของพระภิกษุสำเร็จแล้ว เมื่อกฐินเดาะ แล้ว ภิกษุพึงทรงอติเรกจีวร ไว้ได้สิบวันเป็นอย่างมาก ให้เกิน กำหนดนั้นไป ต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตีย์ เรื่อง พระอานนท์จบ หมายเหตุ คำว่ากฐินเดาะ ที่นี้ ตามศัพท์แปลว่า รื้อไม้สะดึง คือไม้แบบสำหรับขึงผ้า หมายถึงยกเลิกอานิสงส์ กฐินที่ภิกษุพึงได้รับ วงเล็บดูเหตุให้กฐินเดาะ เชิง อรรถข้อ สี่ร้อยหกสิบสาม หน้าสี่ วงเล็บ สอง นิสสัคคียปาจิตตีย์ คืออาบัติปาจิตตีย์ที่ภิกษุต้องแล้วมี เมื่อจะแสดงเทศนาบัติ จะต้องทำการสละวัตถุ ก่อน จึงจะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จากอาบัตินี้ พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สี่ นิสสัคคียะ สิกขาบทวิภังค์ สี่ร้อยหกสิบสาม คำว่าเมื่อ จีวรสำเร็จแล้วหมายความว่าจีวรของภิกษุเสร็จแล้ว สูญหายแล้ว ฉิบหายแล้ว ถูกไฟไหม้เสียแล้ว หรือภิกษุหมดหวัง ว่าจะได้ ผ้ามาเย็บเป็นจีวร คำว่าเมื่อกฐินเดาะแล้ว หมายความว่ากฐินเดาะด้วย มาติกาอย่างใดอย่างหนึ่งใน มาติกาแปด หรือสงฆ์เดาะกฐินในระหว่าง คำว่าสิบ วันเป็นอย่างมาก คำว่าสิบวันเป็นอย่างมากคือครอบครองไว้ได้นานสิบวันเป็นอย่างมาก คำว่า อติเรกจีวรได้แก่จีวรที่ไม่ได้ อธิษฐาน ไม่ได้วิกัป ที่ชื่อว่าจีวรได้แก่จีวรหกชนิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมีขนาดพอที่จะทำวิกัปได้เป็นอย่างต่ำ หนึ่ง มาติกา หัวข้อคือแห่งการ เดาะกฐินแปดประการคือ หนึ่ง กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุ หลีกไป ไม่คิดจะกลับ สอง นิทะนิฏฐา นันติกา กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุนำเอาผ้าไป นอกสีมาแล้วตัดเย็บจีวร ไม่คิดจะกลับ สาม สันนิฐานนันติกา กฐินเดาะกำหนด ด้วยการที่ภิกษุนำผ้า ไปนอกสีมาแล้วตกลงใจจะไม่คิด ตัดเย็บจีวร และไม่คิดจะกลับ สี่ นาส นันติกา กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุนำเอาผ้าออกไปนอกสีมา ตัดเย็บจีวร ไม่ไม่คิดจะกลับ ผ้าที่ตัดเย็บเป็น จีวรเสียหายไป ห้า สวนันติกะ กฐินเดาะกำหนดด้วยการ ที่ภิกษุ นำผ้าไปนอกสีมาคิดว่าจะกลับ ตัดเย็บจีวรเสร็จแล้วได้ฟังข่าวว่ากฐินในวัดของตนเดาะเสียแล้ว หก อาสวะ วัชชะวัชชะวัชเฉทิกะ กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุหลีกไปนอกสีมาหวังว่าจะได้ผ้า รอคอยผ้าจนหมดหวัง เจ็ด สีมาติ กะกันติกา กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุนำผ้าไป ตัดเย็บด้วย อยู่นอกสีมา คิดจะกลับแต่อยู่นอกสีมาจนกระทั่งกฐินเดาะ แปด สหุพะพาลา กฐินเดาะกำหนดด้วยการที่ภิกษุนำผ้าไปตัดเย็บ อยู่นอกสีมาจะกลับจะกลับ แต่สงฆ์ในวัด ของตนพร้อมใจกันเดาะ กฐินเสียก่อน วงเล็บ ห้าทับ สามร้อยสิบทับ เก้าสิบห้า วงเล็บ สอง สงฆ์เดาะกฐินในในระหว่างคือสงฆ์กรานกฐินแล้ว ยังไม่พ้นเขตจีวรกาล มีทายก ต้องการจะถวาย อาการจีวร มาขอให้สงฆ์เดาะกฐิน คือยกเลิกอานิสงส์กฐินในระหว่าง จีวรกาล วงเล็บ ก่อนหมดเขตอานิสงส์กฐิน วงเล็บ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้เดาะกฐินได้ วงเล็บ ภิกขุนี สามทับ เก้าร้อยยี่สิบห้า และ เก้าร้อยยี่สิบหกทับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วงเล็บ สาม อธิษฐานคือการตั้งเอาไว้หรือตั้งใจกำหนดเอาไว้ ได้แก่ตั้งใจกำหนดเอาไว้จะเป็นของประจำตัวชนิดนั้นๆ เช่น ไตรจีวร บาตร อธิษฐาน วิธีอธิษฐาน การใช้กายมือ คือมือสัมผัส หรือเปล่งวาจาก็ได้ วงเล็บ แปดทับสามร้อยยี่สิบสองทับสองร้อยหกสิบเอ็ด วรรค สองทับ สี่ร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วงเล็บ สี่ เรื่องเดียวกัน คำว่าวิกัปคือทำให้เป็นของ สองเจ้าของ คือขอให้ภิกษุสามเณรรูปอื่นร่วมเป็นเจ้าของสิ่งที่วิกัปนั้นทำให้ไม่ต้องอาบัติแม้จะเก็บไว้นานเกินกำหนด ห้า จีวรสองชนิดคือ โคมะ จีวรผ้าเปลือกไม้ กับปาสิกะ จีวรวงเล็บจีวรฝ้าย โกเสยะ จีวรผ้าใหม่ จีวรผ้าไหม โกสิยะ จีวรผ้าไหม กัมพละ วงเล็บจีวรผ้าขนสัตว์ สานะ วงเล็บจีวรผ้าป่าน พังคะ วงเล็บจีวรผ้าผสม วงเล็บ สองทับสี่ร้อยหกสิบสอง และ สี่ร้อยหกสิบสามทับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วงเล็บ กัน หนึ่ง จีวรวรรค การปฐมกฐินสิกขาบท สิกขาบทวิภังค์ คำว่าให้เกินกำหนดนั้นไปต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตีย์ ความหมายว่า เมื่อรุ่งอรุณวันที่สิบเอ็ด จีวรผืนนั้นเป็นนิสสัคคียะ คือเป็นของจำต้องสละแก่สงฆ์ แก่คณะหรือบุค หรือแก่บุคคล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงสละจีวรที่เป็นนิสสัคคีย์อย่างนี้ วิธีสละ จีวรที่เป็นนิสสัคคีย์สละแก่สงฆ์ ภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง แล้วกราบ เท้าภิกษุผู้แก่พรรษานั่งกระโยงประนมมือ และกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญจีวร ผืนนี้ของกระผมเกินกำหนดสิบวัน เป็นนิสสัคคีย์ กระผมสละจีวรผืนนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาด สามารถพึงรับอาบัติพึงคืนจีวรที่เธอสละให้ด้วย นัต ว่าให้ด้วยนัตติกรรมวาจาว่า สี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้เจริญขอสงฆ์ จงฟังข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของภิกษุชื่อนี้เป็นนัจจคี เธอสละแก่สงฆ์ ถ้าสงฆ์พร้อม กันแล้วพึงคืนจีวรผืนนี้ให้แก่ภิกษุ ชื่อนี้ สละแก่คณะ สี่ร้อยหกสิบห้า ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไป หาภิกษุหลายรูป ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษา นั่งกระโยง ประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญจีวรผืนนี้ของกระผมเกินกำหนดสิบวัน เป็นนิสสัคคี กระผมสละจีวรผืนนี้แก่ท่านทั้งหลาย ครั้นสละแล้ว พึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงรับจีวร พึงคืนจีวรที่เธอสละให้ด้วย กล่าวว่า สี่ร้อยหกสิบหก ท่านทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของภิกษุชื่อนี้เป็นนิสสัคคี เธอสละแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายพร้อมกันแล้ว พึงให้จีวรผืนนี้แก่ภิกษุชื่อนี้ หมายเหตุ คือการรับ การแสดงอาบัติเพื่อให้ภิกษุผู้ต้องอาบัติพ้นจาก อาบัติ พระวินัยมหาวิภังค์ สี่ นิสสัคคียะ สละแก่บุคคล สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง ห่มผ้าอุตราสงฆ์ เฉียงบ่า ข้างหนึ่งนั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านครับ จีวรผืนนี้ขอกระผม เถิด จีวรผืนนี้ของกระผมเกินกำหนดสิบวันครับ เป็นนิสสัคคีย์ กระผมสละคืนจีวรผืนนี้ให้แก่ท่าน ท่านสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้รับสละนั้นพึงรับอาบัติแล้วคืนจีวร ที่เธอสละ ให้ด้วยกล่าวว่า กระผมคืนจีวรผืนนี้ให้แก่ท่าน บทภาชนี นิสสัคคียปาจิตตี สี่ร้อยหกสิบแปด จีวรเกินกำหนดสิบวัน ภิกษุสำคัญว่าเกิน เกินกำหนดแล้วต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี จีวรเกินกำหนดสิบวัน ภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติ นิสสังคยะ นิสสังคียปาจิตตี จีวรเกินกำหนดสิบวัน ภิกษุสำคัญว่ายังไม่เกินกำหนดสิบวัน ต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี จีวรยังไม่ได้ อธิษฐาน ภิกษุสำคัญว่าอธิษฐานแล้วต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี จีวรยังไม่ได้วิกัป ภิกษุสำคัญว่าวิกัปแล้ว ต้องอาบัติ นิสสัค คียปาจิตตี จีวรไม่ได้สละ ภิกษุสำคัญว่าสละแล้ว ต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี จีวรยังไม่สูญหาย ภิกษุสำคัญว่าสูญหายแล้ว ต้องอาบัติ นิสสัคคียปาจิตตี จีวรไม่ฉิบหาย ภิกษุสำคัญว่าฉิบหายแล้ว ต้องอาบัติ นิสสัคค ยปาจิตตี จีวรยังไม่ถูกไฟไหม้ ภิกษุสำคัญว่าถูกไฟไหม้แล้ว ต้องอาบัตินิสสัคคียปาจิตตี จีวรที่ยังไม่ถูกโจรชิงเอาไป ภิกษุสำคัญว่าถูกโจรชิงเอาไป ต้องอาบัติ นิสสัคคีย ปาจิตตี กัน หนึ่ง จีวรวรรค ปฐมกฐินสิกขาบท อนาปัตติวาร ติกะทุกกฎ จีวรที่เป็นนิสสัคคียะ ภิกษุยังไม่ได้สละใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ จีวรยังไม่เกินสิบวัน ภิกษุสำคัญว่าเกินสิบวันแล้วใช้สอย ต้องอาบัติทุกกฎ จีวรยังไม่เกินสิบวัน ภิกษุไม่แน่ใจใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ จีวรยังไม่เกินกำหนดสิบวัน ภิกษุสำคัญว่ายังไม่เกินสิบวัน ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาร ภิกษุ ต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สี่ร้อยเก้าสิบหก หนึ่ง ภิกษุผู้อธิษฐานภายในสิบวัน สอง ภิกษุผู้วิกัปภายในสิบวัน สาม ภิกษุสละให้ไปภายในสิบวัน สี่ ภิกษุผู้มีจีวรสูญหายภายในสิบวัน ห้า ภิกษุมีผู้มีจีวรฉิบหายภายในสิบวัน หก ภิกษุผู้มีจีวรถูกไฟไหม้ภายในสิบวัน เจ็ด ภิกษุผู้มีจีวรผู้ถูกโจรชิงเอาไป แปด ภิกษุผู้มีจีวรถูกถือเอาไปด้วยวิสาสะ เก้า ภิกษุวิกลจริต สิบ ภิกษุต้นบัญญัติ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สมัยนั้นพวกภิกษุ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ไม่ยอมคืนจีวรที่มีผู้สละให้ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงไม่ยอมคืนจีวรที่มีผู้สละให้เล่า แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สี่ นิสสัคคียะ ทรงสอบถามแล้วอนุญาตให้คืนจีวร สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสอบถามภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ทราบว่าพวกเธอไม่ยอมคืนจีวรที่มีผู้สละให้จริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าไฉนพวกเธอจึงไม่ยอมคืนจีวรที่มีผู้สละให้เล่า โมฆบุรุษ ทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยัง เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนเลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นเลย ที่จริงกลับ จะทำคนที่เลื่อมใส ก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป ดังนี้ แล้วทรงแสดงธรรมิกถาแก่ภิกษุทั้งหลายให้สมให้เหมาะสมกับเรื่องนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายจีวรที่ภิกษุสละแก่สงฆ์แก่คณะหรือแก่บุคคล จะไม่คืนไม่ได้ ภิกษุใดไม่คืนให้ ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ปฐมกฐินสิกขาบทที่สิบจบ อ่านลำดับ ที่แปดสิบเก้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่ แปดสิบเก้า คลิป EP แปดสิบเก้า จบ